สวัสดีครับวันนี้เราชิลช็อตนะครับจากช่องของไทยออนทัวรวันนี้เราพาทาุกท่านมาชมตน้นคริสต์มาสที่เซนต์ทันเวิลด์นะครับก็เป็นตน้นคริสต์มาสที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วูลค่าประมาณ20ล้านนะครับก็จะมีการจัดการที่นี่เป็นประจําทุกปีนะครับปีนี้เข้าดาวก็น่าจะจัดที่นี่ด้วยใครมีแพลนที่จะไปเข้าดาวที่ไหนกันบ้างครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแพลนไปที่ไหนที่นี่ก็เซนทั้งเวอ์นะครับนี่ต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศตอนนี้เราพามาชมบรรยากาศในวันที่23ธันวาคมขณะนี้เวลา17.45นนใกล้ๆเวลา6โมงแบบนี้นะครับก็จะมีประชาชนเข้ามาถ่ายรูปเป็นจำนวนมากนะครับนี่คือใกล้เต็มทีแล้ววันที่23เหลืออีก2วันก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาถ่ายรูปมีตุ๊ก,กตามีต้นชิสต์มากนะครับแล้วจะมีซุ้มอาหารอยู่ด้านหลังซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนี่ขนาดวันที่23นะครับถ้าเป็นวันที่25ผมว่าคงแทบจะเดินกันไม่ได้ทีเดียวนะครับยิ่งเป็นช่วงเข้าดาวของปีก็จะเป็นช่วงที่มีคนเข้ามารวมกันที่เซนทรัลโร์เป็นจำนวนมากนะครับดูนะครับเราจะถ่ายรูปก,กับอะไรได้บ้าง We wish, you a merry Christmas. we wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas and a happy new year. The tidings we bring to you and your kids. We wish you a merry Christmas and a happy new year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some piggy pudding. We're happy. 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 we are happy we get happy we are happy we are we will we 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 wish you a merry We a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. A we wish you a merry Christmas.

จะเป็นบบน่นบรรยากาศรอบๆของต้นคิดมาสนะครับซึ่งเราจะแค่เดินรอบๆต้นคิดมาสที่จะใช้เวลาประมาณสี่นาทีแล้วครับจะมีพุมด้านหลังอีกเดี๋ยวเราจะพาชมกัน,นะ ก็จนนี้เราจะเข้าไปในซอยกลางนะครับเพื่อไปชมวาม่าบรรยากาศ you we nice. ได้วันร้านอาหารกันบ้างรับตรงน,นี้ก็จะเป็นซันตาที่ององมอบประสบให้กับเด็กๆนะคะรับสำหรับวันนี้ก็คง,คงต้องจบเพียงแค่นี้คาดหวังว่าทุกคนจะได้ติดตามกับในรอบต่อไปสำหรับวันนี้ก็คิดถึงานายความบรรณาลไม่ได้ทีเดียวามาในชีวิตนะครับเฮงเงยรวยตลอดปีตลอดไปขอบคุณครับ